อาหมวย
ไปหนึ่งไปเกียร์กับอาม่าอาหมวยเหรอเอออาหมวย
แก ต้องการอะไรตอนนี้ กลม นุ่มๆไปลากมา
ซาลาเปา
ไป แต่ถ้าให้ผมไปกลับมามันจะไม่กลมมันจะไม่นุ่ม
ปากตรงนี้
ดังเสียงดัง
ไม่ใช่ซาลาเปานะ
ปุ๊บนั่นแหละ
ว่า
ขาหมู
มาถึงมันจะไม่เต่ง มันจะช้
มันจะไม่ไหว
ไปลากมาให้อาเปียว
ไม่เราพี่บอลเล่นละ
เดียว สนใจสาวงามที่เราได้จัดหามาให้
ไม่ชอบ
ำไม่ชอบ
โอเค ไอ้หวัง เอาไปเก็บ
อาเจ้า ไปตามมาให้อาเปียวหน่อยสิ
ได้
ถ้าเลือกมาถูกคน
มานี่หน่อย
เฮ้ย
ไม่ใช่
อาเจ้า
เอาว่า
อาเจ้าไม่รู้ใจอาเปียว
ใจเลยกลม
แตงโมหนูไปเอามา
วัวโดนละ
อาเปียวต้องการที่มันกลมกลม
ที่มันกลม
อาเจ้าดูดีๆๆดูดีๆดูใจอาเปียวหน่อย
ดูดี
ดูซะก่อนว่าตรงนี้อะไรกลมที่สุด
ๆนี่แหละกลมที่สุดแล้วเอาไม่ใช่เหรอ
ได้ไหม
เอามาเก็บนี่
ตามไป
อะไรมันโกรธอ๋อมันยึดไงมันยึดไง
น้อง
อ่าแล้วพี่เทม
ทันทีของข้ามีเรื่องจะคุย
เออใช่ทำให้ทุกอย่างแบบ
อโม
เขากำลังเรียวๆกำลังแบบ
เรียน acting